ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์นะครับ ก็ วันนี้ได้มีโอกาสจะไปลอง Cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวโฉม Upside Down นะครับ ตัวล่าสุดไฟหน้าเหมือน สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะครับ โอ้โห อันนี้ไปใส่แฮนด์หมอบมานะครับ โอ้โห เฮ้ย ผมว่ารอบต้นดึงนะ มันจะดึงกว่าโฉมตัวไฟตาเดี่ยวนะ ตัวนั้นรอบเครื่องจะเยอะ แต่ว่า top speed เยอะนะคันนั้นนะ แต่อันนี้จะ torque นะครับ เน้นเป็น torque ต้นกลาง เนี่ยเห็นไหมครับ บิดติดมือมากเลยช่วงต้นนะครับ โอ้ เฮ้ยมัน torque มันหนักกว่าตัวไฟตาเดี่ยวจริงนะครับมันนะ แต่เขาว่าไฟตาเดี่ยวเนี่ย มันจะลมเหมือนขี่เรดเดอร์ผมกับ จี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนั้นรอบเครื่องมันจะ เยอะใช่ไหม มันจะเน้นแบบ ลากรอบปลายไหลนะครับ พวกนั้นจะเป็นรถสูบใหญ่ชักสั้น อันนี้จะเป็นรถ ชักยาวขึ้นมาแล้วก็ สูบเล็กลงนะครับ ลูกสูบถ้าจำไม่ผิดมันห้าน่าจะห้าเจ็ดนะตัวเนี้ย ใกล้เคียงกับ อาร์ สิบห้า นะ ว่ามีหมอลำพอดีเลยอะ จอดเต้นเลยไหม <laughs> เชี่ยเชี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะแซงแล้วนะครับ โอ้ทรงมันเหมาะกับการมี quickshifter มากเลยนะ โอ้โห เน้น torque ครับเน้น torque เป็นรถเอาไว้ขี่ เท่ๆในเมืองนะครับอันเนี้ย ต้นกลางมันดึงนะผมว่าเนี่ยเนี่ยบิด ดึงเลยนะ ทรงสปอร์ตนะครับแต่สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ผมยังไม่เคยขี่นะอันนั้นก็น่าจะลากรอบเหมือนกันนะครับ เฮ้ยอันนี้มันเป็นรถ torque เนาะ รอบเครื่องไม่ค่อยเยอะแต่ว่าสองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เนี่ย torque จะ น้อยแต่จะไปเน้นเรื่องแรงม้าที่เยอะนะครับพวกนั้น ลากรอบมันๆ โอเค อ่า นี้ไฟบอกเกียร์นะครับ ตัวนี้บอกความเร็ว แล้วก็ด้านขวามุมล่างก็จะเป็นบอกน้ำมัน เวลานะครับ แล้วก็ trip A นะครับ มันมี trip A trip B เนาะพวกนี้เนาะ ข้างบนนี้จะเป็นมาตรวัดนะครับคำข้างบนเป็นวัดรอบ อ่า วัดรอบนะครับ ตัดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ห้าร้อยรอบนะครับ ประมาณนี้ สปอร์ตเอาเรื่อง อันนี้น้องไปใส่แฮนด์หมอบด้วยนะครับ มัน feeling ก็จะขี่ไม่เหมือนกับตัวแฮนด์เดิมเนาะ อาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแฮนด์เดิมก็ใกล้เคียงกับตัวแฮนด์หมอบนะครับ โช้คหน้าเป็นของโชวะนะครับ อ่าโชวะ ตัวฝาปิดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินด้วยนะ แบบสปอร์ตเลยนะอันเนี้ย นี่มองจากด้านบนก็เห็นเป็นโช้คหัวกลับนะครับ สีทองนะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ ไฟหน้าจะเหมือน Cbr สองห้าศูนย์ อาร์ เลยนะครับอันนี้ โอ้คนเต้นเยอะขนาดเลยนะ โอ้คลัตช์ก็นิ่มใช้ได้เลยนะครับเนี่ย น่าจะใช้นิ้วเดียวกดยังได้เลยนะ อ่าลองเอานิ้วเดียวกด โอ้โห นิ่มจัดเลยครับรถน้อง เฮ้ย Honda Lead ตัวแรง Honda Lead Honda Lead โอ้โห นิ้ว นิ้วเดียวกดคลัตช์อ่ะ เกิน ถ้าเป็น Raider ยังต้องสองสามนิ้วนะ แต่เสียงน่ารักเหมือนเวฟเลย พิกพิกพิกมันเมฟจริงๆ ชุบชุบโอ้ทรงมันเหมาะมี quick shifter แบบ อาร์ สิบห้า เอ็ม มากเลยนะ สปอร์ตนะครับแบบเนี้ย รถเป็นสูบเดียวนะครับ เหมือนกับตัว คลาสอื่นๆของค่ายอื่นนะ ก็จะเหมือน หนึ่งร้อยห้าสิบ ของค่ายอื่นที่เป็นสูบเดียวเนาะ มี อาร์ สิบห้า มี จี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบ M slash เอ็ม ที หนึ่งห้า R อะไรนะ อาร์ สิบห้า พูดแล้วเนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ของค่ายอื่นนะครับ ที่เป็นสูบเดียว แต่ แต่ละคันแต่ละรุ่นก็ การออกแบบ รอบเครื่องลูกสูบ ช่วงชักก็จะต่างกันนะครับ แต่นี้จากเดิมมันจะเป็นรถรอบเนาะตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวไฟตาเดียว ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น รถ torque นะครับ torque มาดีขึ้น ในคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เหมือน อาร์ สิบห้า อะไรประมาณนี้ อ๋อมันต้องหนีบหลังไว้ แล้วก็เห็นว่า top speed จะไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ เพราะว่า โดนตอนไว้นะครับ ล็อกกล่องไว้ top speed รู้สึกจะตันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่น้องไปลองเองนะครับ แต่ว่าถ้าทางเรียบแบบวิ่งปกติก็ประมาณ หนึ่ง ร้อยสามสิบห้า นี่ก็เริ่มตื้อๆแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่า top speed จะไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ เพราะว่าโดนตอนไว้นะครับ ล็อกกล่องไว้ top speed รู้สึกจะตันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่น้องไปลองเองนะครับ แต่ว่าถ้าทางเรียบแบบวิ่งปกติก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นี่ก็เริ่มตื้อๆแล้วนะครับ ก็จะตัดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะเหมือนตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ไฟกลมนะครับ อันนี้น้องไปเปลี่ยนชิวมานะครับ ใส่เป็นชิวแต่งทรงคล้ายๆสองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ที่ว่า มันจะเหมือนมีคาร์บอนด้านข้างนะครับ ตรง ตรงชิวประมาณนั้นนะครับ โอ้โห ทำไมผมรู้สึกเหมือนขี่หกห้าศูนย์ อาร์ จะสบายกว่านะ รถน้องเหมือนจะกดไปข้างหน้าหน่อยนะครับอันนี้ ชุบให้ดูตัวรถนะครับ ชุบ อันนี้น้องก็ไปใส่ตัวกันรอยตัวฝาถังมานะครับ แล้วก็ อันที่ผมพูดไปเมื่อกี้จะเป็นชิลนะครับ ที่ว่าด้านข้างจะเหมือนเป็นคาร์บอนครับ แต่ที่จริงอันนี้เป็นฟิล์มลอยน้ำเนาะ แล้วก็ถอดกระจกหน้าออกนะครับอันนี้ ปั๊มล่างอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนครับ ท่อก็ยังเดิมอยู่เลยนะครับ ท่อนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น เนี่ย slip-on ได้เลยนะครับ ก็คือถอดปลาย ใส่เป็นปลายแต่งแล้วก็คอสั้นๆคล้ายๆพวก นินจาสามร้อยก็ใส่ท่อแต่งได้เลยนะครับอันนี้ ยางก็เป็นยางเดิม ไอ อาร์ ซี นะครับ ถอดท้ายออกนะครับอันนี้ โล่งเลย ไฟท้ายก็คล้ายๆสองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะครับ ไปประมาณนี้ รีวิวแบบเร็วๆรวบรัดนะครับ อากาศร้อนมากอะ ไม่คิดว่าจะเป็น เดือนมกรานะเนี่ย ร้อนจริง